8เมนนะคะวที่9โมงเ้าใช่มคะโอเคคงเช้าได้ค่ที่ไหนนะคะา่นะคะ

ไม่ต้องรดอ่ะไม่ต้องรถอะค่ะฝนรบกวหน่อยเป็นแบน้ำอะไรไปเลี้ยงแม่กวนเดที่เวาเ่าเรื่อที่คนเนี่ยสวัสดีค่ะ

ไปดูไหนก่อนว่าไหนาทไปนะผ<ไ>มจะไปที <c oughs> ่ไหที่ตถ้หวกันไปให่ไมนะเอ,าอ้าวนหนักปี้ย,ยังไม่ได้ดูนะก็มีไปดูนไปท,ทันพร้เพรามันมีรอบไหนมีคเดียกันกด้วยคีออครับนะเนี่ยได้กับข้ามาเต็มดนี<โทธ>้